ทำดีทีละเล็กทีละน้อยฝึก ทำดีต้องฝึกนะ ข่มใจทำดี
เจริญพรมื้อนี้
ข่มใจเว้นชั่ว
อาตมาได้มาที่
ความชั่วแม้จะชอบจะอยากทำแต่ก็ข่มใจ
พระบาทด่านสูง บ้านนาย่าง
ไม่เอาเว้ยมันไม่ดี
เมืองนาไซทองนครหลวงเวียงจันทน์
ข่มใจกระทำสิ่งที่มันดีนานๆเข้า
ได้มาเห็นพระพุทธรูป
ชินไม่ต้องข่ม
องค์นี้ รู้สึกว่า
ไม่ต้องข่มอีกแล้ว
ดีใจหลายที่
ถ้าไม่ดีฉันไม่ทำชั่วไม่ก้มหัวให้กับมันเลย
ได้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่เขามาสู่
ตรงนี้เรียกว่าถึงที่ตั้งมั่นแล้วที่
ลาวเฮาที่มีความเก่าแก่ที่สุด
ตั้งมั่น ไม่ถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อมและบุคคล
สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้แม่นเป็นพระพุทธรูปศิลปะมอญเฮาสังเกตจากพระรัศม
ใกล้ชิด เหมือนเครือีเขาหอเหมือนเถาบอระเพ็ด
จาก เม็ดพระโศกและก็ตลอดถึงใบหู
ไม่ยอมเปลี่ยนรสขมไปกับสิ่งใด
ปากดังดังนี้เป็นต้น
คนที่เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้แล้วท่านจึงบอกว่าอาทียะ
สำคัญคือการ ว่างสมาธิ นะ
สาละมิเทวอัตโน
เป็นลักษณะการว่างสมาธิที่ได้
ถือเอาประโยชน์แห่งตนในชีวิตนี้ในชาตินี้ในโลกนี้ได้โดยแท้
เป็นธรรมศาสตร์ที่สุดและการนั่งสมาธิ เอิ้นว่านั่งสมาธิลาบ นั่งสมาธิลาบที่งดงามที่สุด
จากชีวิตนี้จากชาตินี้ต่อไปเกิดชาติใหม่
ดังนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูป
ไม่มีโอกาสที่จะล้มละลาย
หินที่สร้างโดยสมัยอิทธิพลของมอญ
จะไปเกิดเป็นลูกโจร ไม่เป็นโจรพ่อกับแม่
สำหรับมอญนี่แม่นพระพุทธศาสนาสมัยนั้นแม่นพระเจ้าอนุรา
จะไปเกิดกับหมู่คน โง่
ธามังซ้อ
ก็จะไม่โง่มันจะมีปัญญา
เป็นผู้ที่มีศรัทธา
เพราะมันได้สั่งสมมา
ได้พัฒนาพุทธศาสนาเถรวาทขึ้นในอาณาจักรพุกาม
เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมไม่สามารถจะครอบงำจิตใจของคนชนิดนี้ได้
จากนั้นจึงได้เผยแผ่เข้ามายังพื้นแผ่นดินของพวกเฮา
จึงเรียกว่าอาวินิปาตะธัมโมไม่มีทางตกต่ำนิยโตแน่นอน
โดย ผ่านสุวรรณโคมคำ อาณาจักรสุวรรณโคมคำในในสมัยนั้น
สัมโพธิปรายโนบรรลุธรรมตรัสรู้ในเบื้องหน้าแน่นอน
จากนั้นก็จึงมีการสร้างพระพุทธรูป
ชีวิตเราควรจะให้มันเป็นอย่างไร
การสร้างพระพุทธรูปนี้มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง อ่าซึ่ง
ในเมื่อรู้ว่าเกิดแล้วต้องตายตายแล้วต้องเกิด
ปกครองอยู่ เมืองเชียงดงเชียงทองได้มีศรัทธาสร้างพระพุทธรูป
ควรจะให้ชีวิตดี หนึ่ง
แบบศิลปะมอญนี้
เข้าให้ถึงแก่นสารของชีวิตให้มันถึงความแน่นอนในพระสัทธรรม
เอื้นว่า มักสร้างอยู่ทั้งถ้ำทั้งภู
เพื่อไม่ต้องเผื่อให้เกิดความเดือดร้อนกับเรา
ที่สูงๆ มักสร้างโดยโดยหินเป็นต้น
ต่อมา
นั่นนั้นพระพุทธรูปศิลปะมอญของ
ชีวิตนี้จะต้องปิด ปิดปิดประตูอบายปิดประตูนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเสียให้ได้
สมัยอนุราธามังซอจึงมีความเจริญรุ่งเรืองในพื้นแผ่นดินแห่งนี้
ด้วยธรรมะสี่ประการศรัทธาศีลจาคะปัญญานี่ถึงความแน่นอน
ขอขอบใจ เจริญพร
ต่อมาก้าวล่วงต่อไปสู่โลกุตตระ ในเรื่องของโลกิยะเดี๋ยวนี้ปลอดภัย ต่อมาก้าวหน้าในทางโลกุตตระจะเกิดมาชาติหน้าชาติใหม่ก็ไม่ตกต่ำโดยการรู้เท่าทันสังขาร จึงมีคำกล่าวว่า